องหนึ่ง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม และตอนนี้เราก็อยู่กันที่ปากปล่องภูเขาไฟอีเจนนะคะ
ทางไหนครับ
ทางนี้ค่ะ วันนี้เราจะมองไม่ค่อยเห็นอะไร เพราะว่าหมอกมันหนาทึบมาก ถึงแม้ว่าเราจะขึ้นมาตั้งแต่ตีสามก็ตามนะคะ เราจะมาสัมภาษณ์ผู้ชมที่เดินขึ้นมากันหน่อย เป็นผู้ชมที่เราเพิ่งเจอเมื่อตะกี้นะคะ ดูว่าเป็นยังไงกันบ้าง สวัสดีค่ะ คนไทยหรือเปล่าคะ
No.
ผมพูดใครไม่ค่อยได้อะ
อันนี้ชาติไหน
ขึ้นมาความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
สบายสบายๆค่ะ ก็เหมือนเดินเล่นแถวบ้านนะคะ
ใช่ค่ะ ที่บ้านก็อากาศประมาณนี้ มันค่อนข้างหนาว
ก็เราก็ใช้เวลากันเท่าไหร่นะคะ
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้ว ง่ายๆ
เดินแซงมากี่กรุ๊ปคะเนี่ย
สิบค่ะ
ประมาณสิบแปด
มาถึงเป็นกรุ๊ปแรกๆเลย
เดินแซงโดนแซง
ใช่ไหมคะ
นี่ดูสิไม่ค่อยมีคนเพราะยังไม่มีใครขึ้นมาเลยนะเนี่ย
ใช่
แล้วเดี๋ยวต่อนี้แม่เราจะทำอะไรกันต่อดีคะ เราจะลงไปเก็บกำมะถันดีไหมคะ
ใช่ ที่จริงคือลงไปแล้วขึ้นมาแล้วอะ
อ๋อ ขึ้นมาแล้วเหรอคะ มีตัวอย่างกำมะถันไหมคะ
ไปไหนแล้วอะคะ
ที่จุดที่พื้น
มีอะไรฝากจะบอกผู้ชมทางบ้านบ้างไหมคะ
จากการตรวจแร่ที่เราไปตรวจเมื่อกี้มันเป็นไงบ้างนะคะ
อ๋อ นี่อาชีพนักวิทยาศาสตร์หรือเปล่าคะเนี่ย
อ๋อจริงด้วยค่ะเอ้ยจริงๆเราขายอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์การกำมะถันของเรา
ใช่ค่ะ ที่นี่แร่เบาบางมาก
อ่าขอฝากฝากให้เชิญชวนผู้คนทางบ้านผู้ชมผู้คนทางบ้านมาเที่ยวกันหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็
Hello.
อ้าวอ๋อ
ฮัลโหล Yeah.
ก็มากันได้นะคะ น่าสนใจมากค่ะ ถ้าวันไหนไม่มีหมอกนะคะ ก็จะเห็นชัดกว่านี้ก็อย่าลืมนะ จบ
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแนะนำเลยใช่ไหมคะ จะเอาไปลงในพันทิปไหมคะ
เราต้องไปรีวิวกันไหมคะคุณ
No thanks.